สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเชฟเบนซ์ครัวเถื่อนๆวันนี้เช้านี้เชฟเบนซ์หิวไม่รู้จะกินอะไรเชฟเบนซ์ก็เลยว่าเอ๊ะเชฟเบนซ์ไม่ได้กินขนมจีบมานานแล้ว ก็เลยอยากจะลองทำกินแล้วก็ถ่ายทำรายการไปด้วยในตัว เครื่องปรุงขนมจีบมีอะไรบ้าง หมูสับครับ ซื้อได้ตามทั่วไปตามตลาดนัดตลาดร้านค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตโลตัสบิ๊กซี ต้นหอมหั่นละเอียด เนื้อกุ้ง สับละเอียด พริกลาวพริกไทย ซอสปรุงรสยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่คุณอยากกิน น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนเดิมแต่จะให้ดีต้องตา ทิพรส ปูอัดอย่างดียี่ห้อโลตัส ทำไมถึงซื้อมันถูก น้ำตาลผสมอูมามินิดหน่อย แป้งเราเอ๊ะหรือจะเป็นแป้งมันเอ๊ะแป้งเราสิเพราะว่า มันเป็นของเราไม่ใช่ของมัน ใบเกี๊ยวฮะ ใบเกี๊ยวทำไมทั่วไปมันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วทำไมของเชฟเบนซ์มันเป็นกลมๆเพราะว่า เชฟเบนซ์เอาไปตัดครับเอาถ้วยฟั่มเลยฮะมีดซอยจิกๆลงไป ที่ขาดไม่ได้นะครับไข่ไก่แอบอยู่ครับแอบอยู่ ภาชนะที่ใช้คนภาชนะ ที่จะใส่จานเหลี่ยมสีดำ เดี๋ยวเชฟจะ ปรุงให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูนะครับ เริ่มต้น ใส่หมูลงไป ใส่หมดเลยครับ ใส่หมดเลยครับ ใส่หมดเลย ไม่ต้องเหลือไว้ พอเหลือก็ไม่รู้ว่า จะไว้ทำอะไร พอตกเย็นนี้วันนี้เชฟเบนซ์จะต้องไปดูบอลครับ ดูบอลคู่ไหนอะไรปลาทูคะนองครับเจอขอนแก่น FC อันนี้ อยากจะรู้จริงๆว่าปลาทูชนะไหมเชฟเบนซ์ตามไปเชียร์เนี่ยฮะอ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องก่อนครับใส่หมูลงไป ตามด้วยกุ้งสับครับกุ้งสับเนี่ย แต่ให้ดีต้องใช้มีดสับนะฮะอย่าไปใช้สากกระเบือสับเพราะมันจะไม่ดีมันจะเละนะฮะไอ้นี่มันไว้ตำนี่ว่ะ ใส่กุ้งลงไป ตามด้วยน้ำตาลและอูมามิ กาวครับคะเนเอาไม่มีสูตรนะเชฟเบนซ์เก่งอัจฉริยะ เกิดมาก็เก่ง พริกไทยครับเหมือนเดิมครับกะเอา กะเอาฮะเพราะเชฟเบนซ์เก่งอีกแล้ว ซอสปรุงรสใส่ไปเลยใส่ไม่ให้หมดเลยนะ น้ำปลา นิดเดียวพอเอาไข่ร่วงเอาไข่ หมุนมาแล้วเอ๊ะไม่รู้จะวางที่ไหนเอาตอกเลยครับตอกบนโต๊ะเนี่ยนะฮะตอกบนโต๊ะเนี่ยมันเคาะกับมืออุ้ยแตก ใส่ครับโอ้ยมีเปลือกด้วย ไม่เป็นไรครับหยิบออกใส่ลงไปครับเดี๋ยวเชฟมาไปล้างมือแป๊บข้างหลังนี่เอง ใส่ไข่ลงไปใส่น้ำปลาใส่ซอสปรุงรสคนครับ คนมนุษย์มนุษย์มนุษย์ให้เข้ากัน คนใช้เวลานานหน่อยฮะ คงจะตัดกล้องไว้ไม่ได้ฮะเพราะว่าต้องดูการเชฟเบนซ์คนไปเรื่อยๆคนให้เข้ากัน คนคนมนุษย์คนมนุษย์คนมนุษย์คน คนไปเรื่อยๆฮะไม่ต้องรีบฮะเวลาเยอะแยะ ถามว่าหิวไหมหิวฮะ วานยังไม่ได้กินอะไรเลยครับ ฝนตกที่บ้าน ออกไปหาอะไรกินไม่ได้ กินมาม่าก็เบื่อ นอนแห้งตายอยู่ในห้องฮะ นั่งเล่นเกม เล่นไปเล่นมาง่วงหลับไปซะงั้น ไม่หิวดีโหเช้าตื่นมาหิวมาก ไม่รู้กินอะไรเปิดตู้เย็นกินน้ำก็ยังดีฮะ คนฮะ คนจนรู้สึกว่ามันเข้ากันรู้สึกได้ยังไงนะครับต้องใช้จิตวิญญาณครับ เชฟเบนซ์เท่านั้นจะรู้ว่า มันเป็นยังไงครับ คน คนไปเรื่อยๆครับ สักพักหนึ่งให้ไข่ให้กุ้งให้เครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปนั้นผสมเข้ากัน พอเริ่มเข้ากันนะฮะ พอเริ่มเข้ากันครับใส่ ต้นหอมครับ ใส่เท่าไหร่นะครับก็ใส่ไฟไหมลงไป ใส่ไปก่อนครึ่งหนึ่ง จะดูว่ามันสีสันเป็นยังไงตัดกันไหมตกใส่ลงไปครับไม่กลัวครับเดี๋ยวเราไปเอาไปนึ่งครับ กินได้อร่อย คนไปเรื่อยๆครับคน คนเหมือนเดิมครับอันนี้ เห็นไหมครับต้นหอมช่วงหัวใช้ไม่ได้นะครับ ต้องหั่นให้ละเอียดกว่านี้ครับถามว่าใครหั่นเชฟเองครับทำไมถึงปล่อยป่าให้มันเป็นอย่างนี้ ขี้เกียจครับหิวครับเริ่มจะหิวแล้ว นะครับ คนไป พอคนเริ่มเข้าที่ฮะ ใส่แป้ง เราครับไม่ใช่แป้งมันครับแป้งมันต้องอยู่กับมันครับนี่แป้งเราครับใส่ไปเท่าไหร่แล้วฮะ ก็สัก ครึ่งถ้วย แล้วเกลี่ยดูให้มัน
เฮ้ยนี่มันถ้วยยาฉันนี่หว่า
แล้วก็ใส่ไป เรื่อยๆ ก็คนครับ คนไปเรื่อยๆคนคนคน คนไปให้หมด คนไปเรื่อยๆ คนไป คนให้แป้งผสมคุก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 ขนมจีบอร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่การคนเนี่ย ต้องคนต้องใช้ความสามารถคน คนคนดีๆนะคนไม่ดีออกนอกถ้วยนะฮะ คนคนคนครับคนคนคน ครับมองไม่ทันเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะมองไม่ทันเลยฮะ ครับเมื่อยครับตอนนี้เริ่มเมื่อยแขนครับนะฮะมันจะเหนียวฮะ นะเหนียวกลิ่นจะเริ่มหอมฮะเห็นไหมครับดูครับดูสีแล้วเอ๊ะมันขาดต้นหอมไปอีกหน่อยหมูเยอะไปใส่ต้นหอมที่เหลือให้หมดครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้เหลือไม่รู้จะทำยังไง ไฟไว้เคาะเคาะเคาะ ดีมากครับคนต่อไปครับ ถามว่าปูอัดครับ ปูอัด แล้วเชฟเบนจะมาทำอะไรครับก็เอามาไว้แต่งหน้าก็ได้ครับเป็นขนมจีบปูฮะ ทำไมเชฟเบนไม่ใช้ปู เนื้อปูแท้ๆเชฟเบนช่วงนี้แห้งครับตังค์ไม่ค่อยมีฮะก็เลยไม่สามารถซื้อเนื้อปูแท้ๆมาได้นะครับคนให้เข้ากัน นะพอเริ่มเข้ากันนะครับ ก็จะได้ไส้มันเขาเรียกไส้ขนมจีบ ทำไมล่ะครับทำไมเขาถึงเรียกว่าขนมจีบทั้งที่มันเป็นของคาวมันเป็นอาหารติ่มซำของประเทศ จีน มันมีประวัติครับ ไว้เทปหน้าฮะ เชฟเบนมีโอกาสจะรื้อประวัติขนมจีบมาเล่าสู่กันฟังให้ผู้ชมทางบ้านได้ฟัง ประวัติยาวนานครับตั้งแต่สมัยจินซีฮ่องเต้ถึงราชวงศ์ถังฮะ เสร็จแล้วนะครับหยิบใบเกี๊ยวมาครับ ใบเกี๊ยวทำไมกลมบอกไปแล้วเมื่อต้นรายการ การห่อทำมืออย่างนี้ฮะ ปึ๊บ โปะหมูเข้าไป โปะไส้มันเข้าไปปึ๊บ เยอะน้อยแล้วแต่เราครับเราไม่ได้ทำขายเราทำเจี๊ยะเองฮะ ห่ออย่างนี้ครับห่ออย่างนี้ห่อ นี่ครับ ห่อ ปื๊ดเห็นไหมครับ แล้วก็ตัดหน้าไปครับ ตัดหน้าไปครับมันจะสวยครับ มันจะสวยแล้วก็มาวาง บนถาดครับเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวเราจะตัดไป